ดิฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมคะ
นี่ครับ
เค้กวันเกิดอลังการมากนะคะ โอ้ thank you so so much นะคะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ให้ร้านวันติดปากเฮงเฮงรวยรวยกำไรวันละห้าหมื่นยิ่งยิ่งไวๆ สาธุ
อันนี้กำลัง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 
สา
อ่า
ธุ
เกาะเสื้อไว้
ขอบคุณนะคะ ลองใหม่ดิ
Happy birthday to you.
<laughs> โอเค พรเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งพระไปทำศาสนกิจต่อไป สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ๊คแป๊บนึง
ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่เห็นโอเคเลิศ
เลิศ
อืมอ่าถ่ายแล้วถ่ายแล้ววีโอใช่ปะ
ถ่ายยังเอาใหม่ เออจะไม่จะหมด
อืมโอเคหนึ่งสองสาม
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่เอาสโลม
โอเค
เอาพนมมือไหว้สาธุสา
สาธุครับโมทนาบุญ
ธุ ถวายเลย สาธุ
ไม่ใช่เบตง
สาธุเจ้าค่ะ
แม่หลวงทวดเบตง
คิดอยู่ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้
เออแห้งก่อนก็ได้เป็นแห้งใส่ลำบาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไว้กูถือไป มือถือใครนะ
นะเหมือนเกินละเองไปล้างขา
เดี๋ยวไปล้าง โอ้ยลูกสาวอย่าอ้อน
นะ
คุณพี่ คุณพี่ลูกสาวดีจังเลยน่ารัก
ไปก็ได้
<laughs> เหมือนคุณพ่อด้วยนะหน้าตา
ใช่
เออ ดีจังดีน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ่ะไปไหน อ่ะ
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ ปีเถาะปีเถาะปีมะเสง
เฮ้ยไม่ต้องนะ